วันนี้มีอะไรมานำเสนอท่านผู้ชมครับผม
วันนี้อยากจะแนะนำนะครับในเรื่องที่ท่านนักกอล์ฟที่บางทีเพิ่งเริ่มเล่นกอล์ฟ
อ่า beginner
หรืออยากเล่นกอล์ฟก็ได้นะครับจริงๆเรามีแนะนำวิธีที่จะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้
ครับผม
basic drill ในการที่นำไปฝึก
อ่า
ซึ่งในขั้นต้นเนี่ยไม่ต้องใช้ไม้ก็ได้
ไม่ต้องใช้ไม้เลยนะเรียกได้ว่าให้เข้าใจ
อ่า
movement ก่อน
ใช่ครับ
นะครับ
ในขั้นแรกนะครับ
วิธีการ
การตีกอล์ฟเนี่ยขั้นแรกเลยนะครับ ที่อยากให้ทำเลยก็คือการหมุนไหล่
อ่าต้องมีการ turn
นะครับ การ turn ไหล่นะครับ แน่นอนครับจริงๆเหมือนเหมือนเราออกกำลังกายที่บ้านเลยนะ
ครับ
turn ไหล่แค่นี้เองฮะ นะฮะ
อ่าฝึกหมุนฝึกหมุน
ฝึกหมุนนะครับ แค่นี้เอง
ซึ่งตรงนี้จะไม่ยากจนเกินไปทำให้นักกอล์ฟ beginner เนี่ยสามารถเข้าใจได้ง่าย
อ่าอันนี้ง่ายมาก ใช่
นะครับ
บางทีไม่ต้องไปคิดเรื่องอะไรเยอะนะฮะหมุนแค่นี้เนี่ยได้ละหนึ่งหนึ่งท่าละ
อ่าไม่ต้องคิดเยอะอ่า โอเคนะครับ
ท่าที่สอง เมื่อเริ่มจะมาทำเป็นท่าการตีกอล์ฟนะครับ แน่นอนเวลายืน การหมุนหมุนเหมือนเดิม แต่อยากให้ดันสะโพกไปด้านหลังนะครับ
มีการพับตัวมากขึ้น
อ่าเขาเรียกพับตัวนะฮะ
นะครับ
ดันสะโพกลงไปนะครับ แต่ให้ balance ได้อยู่ตรงกลางฝ่าเท้าประมาณนี้นะฮะเพื่อให้เรา
อืม
ไม่ sway เวลาตีกอล์ฟนะครับ
ครับ
และแน่นอนครับทำให้ค่อยเดิมนะครับ แต่นี้ให้คว่ำมือลงนะครับ
ท่าเดิม
หมุนไหล่
โอเค
นะครับ
อ่า เพื่อให้ใกล้เคียงกับท่ากอล์ฟมากขึ้น
อ่าในท่ากอล์ฟให้ดึงศีรษะเนี่ยเหมือนอยู่ที่เดิมให้เดี๋ยวให้โปรให้โปรฟ้าลองจับศีรษะไว้นะฮะ
อ่ะได้ครับโอเค
แค่นี้นะครับ อย่าให้ศีรษะขยับเยอะนะฮะ
ครับ
แค่นี้เนี่ยก็จะได้มุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งแล้วในการตีกอล์ฟ
เหมือนรักษา balance เหมือนรักษา balance โอเค
อ่ารักษา balance ที่ยังอยู่นะครับ พอขั้นที่สามเนี่ยอยากจะเริ่มเพิ่มในเรื่องของการ weight shift แล้ว
อ่ามีการ transfer น้ำหนักนะครับ
ครับ การ transfer น้ำหนักนั่นคือนะครับ อย่างเมื่อกี้นะครับที่เราทำในการหมุนนะครับ หมุนไปปุ๊บพอหมุนไปด้านขวาแน่นอน อยากให้น้ำหนักมาด้านขาขวาแล้ว นะครับ
พอไปซ้าย
พอหมุนจะไปซ้าย ให้เรามีการถ่ายน้ำหนักจากขานี้มาขานี้เหมือนมาย่ำนะฮะ
เหมือนมีการย้ำนิดนึง
ตอนที่ถ่ายน้ำหนักมาเนี่ยให้ยกขาได้เลย
อ่า
นะครับ ยกขามาเพื่อย่ำปึ้งแล้วก็ผ่านไปเลย
คือต้องบอกว่าถ้านักกอล์ฟที่กำลังเริ่มเล่นเป็น
อ่า
beginner เนี่ยเข้าใจ movement เนี่ย
อืม ครับ
จะพัฒนาต่อยอดได้ง่ายมากนะครับ
ใช่ครับ สามท่านี้เป็นท่าที่ง่าย ๆ ไม่มีอะไรเลยแต่ว่าจริง
ครับ
ๆ แล้วเนี่ยผมจะบอกว่านักกอล์ฟมือดีหลายท่านพลาดจุดนี้ไปนะ
อืมใช่
โดยเฉพาะ weight shift เนี่ย
ถูกต้องถูกต้อง
sequence ร่างกายในเรื่องการ weight ทำ weight shift เนี่ย
ยิ่งยิ่งบางทีต้องการจะตีแรงๆเนี่ยโอ้โห
ยากมาก ใช่
มือมาก่อนน้ำหนักยังค้างฝั่งขวาอยู่เลยยังไม่มีการ
ใช่อ่าถูกต้อง ใช่
transfer ไปฝั่งซ้ายนะครับโอ้
เห็นไหมเนี่ยโปรฟ้าเขามีรายละเอียดใน
เรียก อ่า <laughs> เรียกเรียกได้ว่าไม่ใช่แค่
Golfing Ground เยอะมากนะครับตรงนี้
beginner นะผมมองว่า
ใช่
drill ล่าสุดเนี่ย
สุดท้ายใช่ไหมที่สามเนี่ย
drill สุดท้ายเนี่ยใช้ได้ยันโปรเลยนะ
ใช่ครับ
นะครับก็เป็นเป็น drill ที่เข้าใจง่ายนะครับ
ถ่ายน้ำหนักยังไงเนาะ ใช่ อันนี้เป็นสามข้อ
อ่ะโปรอาร์มรบกวน ทวนสามท่าอีกทีนึงครับท่าที่หนึ่ง
ครับท่าแรกนะครับ ยืนหมุนหมุนไหล่ธรรมดาเลยครับ
อืมหมุนไหล่
ศีรษะอยู่ที่เดิมนะครับ พอท่าที่สอง เริ่มมีการพับตัวครับ
พับตัวดันสะโพกพับตัว
หมุนเหมือนเดิมพับตัวนะครับ คว่ำมือลง ระหว่างนี้จริงๆอ่ะจะมีการถ่ายน้ำหนักเบาๆอยู่แล้วในตัว
อืม ถูกต้องถูกต้องถูกต้องครับ
ท่าที่สามแน่นอนครับ มีการฝึกถ่ายน้ำหนักนะครับ
มีการยกเท้าซ้าย
ยกเท้าซ้ายขึ้นมานะครับ
โหลดมาฝั่งขวาได้มากขึ้น
หลบมาฝั่งขวานะครับ เสร็จแล้วตอนถ่ายน้ำหนักนะครับ ให้เราเหวี่ยงไปเลยนะครับ ให้ยืนเท้าซ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม โอเคนะครับ
นะครับสามท่านี้เป็นท่าที่ basic ทำได้ง่ายแล้วก็ฝึกที่บ้านยังได้เลย
ใช่เข้าใจง่ายมากๆนะครับยังไงท่านนักกอล์ฟลองนำ
ใช่ครับ
drill ที่โปรอาร์มนำมาแนะนำวันนี้ลองไปฝึกนำไปฝึกใช้ดูนะครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณโปรอาร์มมากๆนะครับ
ขอบคุณครับ